ศึกเขมรชุด เส้นทางสู่บึงโอเตียน ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ตอนที่ 13 ข่าวสารในวันรุ่งขึ้นจากชุดหาข่าวสารทราบว่าในวันนั้นมีรถจากพระตะบองมาที่ค่ายสเตรงตรึงจำนวน 4 คันแต่ละคันมีทหารเวียดนามนั่งมาประมาณ 10-15 คนทุกคนอาวุธครบมือ ขบวนรถนั้นกลับไปในช่วงบ่ายของวันเดียวกันข่าวนี้เมื่อนำมาประกอบกับข่าวทางด้านซัมโปรยแล้วจึงทำให้ทราบว่าการมาครั้งนี้เป็นการมาของผู้บังคับบัญชาทหารที่จังหวัดพระตะบองเพื่อมาตรวจความพร้อมรบและรับนโยบายในการรบซึ่งเรื่องแบบนี้จะมีเป็นประจำทุกเดือนอย่างน้อย1ครั้งหากไม่มีสถานการณ์การรบเกิดขึ้นและจากข่าวสารการมาตรวจของผู้บังคับบัญชาในครั้งนี้ทำให้เหงียนวันมินต้องสั่งกำลังทหารเวียดนามออกปฏิบัติการจำนวน3ชุดชุดละประมาณ30คนทั้ง3ชุดเริ่มออกเดินทางเมื่อตอนใกล้เที่ยงของวันนั้นนั่นเอง ทราบภายหลังว่าเนื่องจากทางการสืบทราบมาว่ามีประชาชนเขมรกลุ่มหนึ่งกำลังเดินทางอพยพเตรียมจะเข้าประเทศไทยดังนั้นจึงต้องส่งกำลังไปสกัดกั้นไว้ก่อนและเป็นที่เชื่อได้ว่าชุดลาดตระเวนชุดนี้ซึ่งเป็นทหารเวียดนามล้วนๆดังนั้นหากพวกมันได้พบกลุ่มผู้อพยพจริงคงไม่มีใครรอดชีวิตแน่เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าแผนการทำลายล้างเผ่าพันธุ์เขมรอยู่แล้ว ส่วนข่าวความเคลื่อนไหวของเหยื่อสังหารนั้นนับเป็นวันที่3แล้วที่ไม่มีความเคลื่อนไหวเลยตลอดเวลาที่ผ่านมามันสามารถกบดานอยู่ในค่ายได้อย่างสงบนิ่ง พันตรีวันซาเลนคิดว่าจะไม่รอมันอีกแล้วแผนล่อเสือออกจากถ้ำน่าจะเริ่มได้แล้ว ในตอนสายของวันรุ่งขึ้นนั่นเองแผนการต่างๆจึงถูกกำหนดขึ้นท่ามกลางที่ประชุม พวกเรา งานนี้เห็นทีจะคอยไม่ได้แล้วว่ะมันน่าจะเรียบร้อยได้ภายในไม่เกิน3วันนี้นะแต่ถ้าเรารอแบบนี้คาดว่าอีก1เดือนหรือไม่ก็นู่นนะ 5-6 เดือนเลยนะกว่าจะสำเร็จเพราะเหยื่อสังหารของเราไม่ยอมออกจากเขตค่ายเลยเห็นทีจะรอไม่ได้แล้วเพราะเรายังมีงานรอที่บึงโอเตียนอีกหรือใครว่าไง ไม่มีคำตอบใดๆจากบรรดาลูกน้องทั้งหมดนั้นเลยทุกคนฟังอย่างตั้งอกตั้งใจความรู้สึกของทุกคนนั้นปรารถนาที่จะรับคำสั่งมากกว่าที่จะออกความคิดเห็น เมื่อไม่มีใครพูดอะไรหัวหน้าใหญ่จึงว่าต่อ การโจมตีค่ายของมันตามข่าวที่เซียมงอกกับสเนงได้มานั้นน่ะดูแล้วมันไม่ใช่ของยากอะไรโจมตีเมื่อไหร่ก็ได้แต่มันจะไม่ได้ตัวศัตรูที่เรากำลังต้องการอยู่ดังนั้นการโจมตีค่ายมันต้องระงับรอไว้ก่อนเรามาวางแผนเอาตัวไอ้เหงียนวันมินกันก่อนดีกว่าหรือใครว่าไง หัวหน้าใหญ่พยายามที่จะสอบถามความเห็นของทุกคนในที่นั้นแต่ก็ไม่มีใครออกความเห็นอีกแสดงว่าทุกคนยินดีจะรับฟังรับปฏิบัติหัวหน้าใหญ่จึงว่าต่อไปอีก พรุ่งนี้จัดคนของเราเอาแค่2ชุดชุดละ3คนก็พอออกไปซุ่มโจมตีชุดซุ่มของมันที่ทางแยกพระตะบองกับที่วัดล้างโจมตีครั้งเนี้ยเอาแค่เพียงแสดงให้มันเห็นว่ามีพวกขบวนการกู้ชาติเข้ามาปฏิบัติการในพื้นที่ของมันแล้ว แล้ววันรุ่งขึ้นน่ะไอ้เหงียนวันมินมันต้องออกมาซุ่มเองถ้ามันยังกล้าหาญเหมือนเก่านะแต่ถ้ามันยังไม่ออกเราก็โจมตีมันอีกโจมตีมันจนกว่ามันจะออกนั่นแหละแล้วโจมตีครั้งนี้อย่าให้นานนักเพราะเราต้องไม่ให้มันรู้ว่าเรามีขีดความสามารถแค่ไหนเอาแค่พอมันรู้สึกตัวก็ถอนเลยก็แล้วกัน พันตรีวันซาเลนพยายามอธิบายอย่างช้าๆเพื่อให้ทุกคนเข้าใจก่อนจะหันมาทางรองหัวหน้าชุด พรุ่งนี้ท่านซัมโปรยให้คนของเราหาข่าวยืนยันที่แน่นอนอีกครั้งว่าจะมีพวกมันออกไปซุ่มที่เดิมจริงหรือไม่เสียมงอกกับสเนงไปซุ่มดูความเคลื่อนไหวต่อไปอีกบางทีเราอาจจะเอาเบ40ให้มันกินสักลูก2ลูกเพื่อให้แน่ใจว่าเรามากันแล้วสำหรับผู้ที่รับภารกิจซุ่มโจมตีจุดซุ่มของมันคืนพรุ่งนี้เอาไว้ตอนเช้าค่อยว่ากันคืนนี้นอนคิดให้ดีว่าใครจะอยู่ใครจะไป คำพูดแบบสัพยอกคำนี้ไม่มีความหมายอันใดในหมู่ของพวกขบวนการกู้ชาติเลยทุกคนพร้อมและเต็มใจที่จะไปอยู่แล้วขอให้สั่งการมาเท่านั้นแหละ ท่านซัมโปรยผมอยากจะเผาตลาดยวนให้มันสิ้นซากไปเลยจะได้ไหมท่านมีความเห็นยังไง ผมว่าคนของเรามีน้อยอาจจะแบ่งกันออกไปทำงานไม่พอนะหัวหน้าใหญ่ก็นั่นน่ะสิผมก็คิดข้อนี้อยู่เหมือนกันแต่ใจมันก็อยากทำน่ะ มีทางที่จะทำได้ก็คือรอให้งานนี้เสร็จซะก่อนเราค่อยว่ากันหรือไม่ก็ใช้มวลชนของเราเป็นคนเผาอันนี้ผมไม่อยากทำนะเพราะยังไงยังไงผมยังอยากให้มวลชนของเราอยู่เฉยๆไปก่อน ถ้างั้นก็เห็นเหลือแต่เพียงทางเดียวละครับก็คือรอให้งานนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ ดูเหมือนว่าเมืองสเตรงตรึงทำท่าจะต้องตกอยู่ในทะเลเพลิงอีกแล้วพอเรื่องการเผาบ้านเผาเมืองนั้นดูจะเป็นงานที่พวกขบวนการกู้ชาติถนัดเสียด้วยสิ ข่าวสารเกี่ยวกับเป้าหมายที่ตกเป็นเหยื่อสังหารตามที่หมายตากันเอาไว้นั้นยังเหมือนเดิมเช่นเดียวกับเมื่อ3วันก่อนความเคลื่อนไหวของกำลังพลในค่ายของมันไม่มีการเพิ่มหรือลดทั้งอาวุธและกำลังพลไม่มีการเข้าออกบริเวณค่ายในลักษณะที่ผิดปกติ กำลังชุดที่ถูกจัดออกไปซุ่มเพื่อกวาดล้างและติดตามความเคลื่อนไหวของพวกขบวนการกู้ชาติที่อาจจะมีเข้ามาในพื้นที่ก็ยังคงเป็นไปเช่นเดิมการปฏิบัติการของพวกศัตรูในค่ายในช่วงที่ติดตามดูมานี้รู้สึกว่ามันทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปกติวิสัย หัวหน้าขบวนการกู้ชาติพิจารณาดูแล้วเห็นว่ามันน่าจะประมาทในสิ่งที่ทำเป็นกิจวัตรประจำวันเพราะฉะนั้นงานล่อเสือออกจากถ้ำครั้งนี้จึงไม่น่าจะพลาดหรือมีปัญหาอะไร ค่ำวันนั้นข่าวสารสุดท้ายที่ได้รับเมื่อตอนเกือบ2 ทุ่มก็คือการจัดชุดซุ่มของศัตรูที่ออกไปประจำณจุดที่มันเคยไปมาทุกๆคืนตอนนี้พวกมันเดินทางออกจากค่ายแล้วคาดว่าจะถึงจุดซุ่มประมาณเที่ยงคืนของคืนนั้น พันตรีวันซาเลนเรียกรวมพลอย่างใจเย็นในเขตป่าทึบที่อาศัยหลบนอนมา3 คืนแล้วแม้ตัวหัวหน้าจะใจเย็นแต่ลูกน้องดูจะไม่เย็นด้วยทุกคนต่างกระวีกระวาดที่จะมารับคำสั่งกระทั่งมาครบทุกคนการสั่งการจึงเริ่มต้นขึ้น แผนการล่อเสือจากถ้ำคืนนี้ทุกอย่างให้ใช้วิธีการที่ว่าให้ฟังเมื่อคืนจำไว้ให้ดีว่าเมื่อโจมตีแล้วให้เร่งถอนตัวให้เร็วที่สุดคืนนี้ให้ขโนยซัมเซนดีเจริญ3คนไปจัดการที่ทางแยกไปพระตะบองกำพงคานนำโดยจารอง3คนเหมือนกันจัดการที่วัดล้างคิดว่าคืนนี้เอาแค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับเซียมงอกกับสเนงไปซุ่มสังเกตการภายในค่ายของมันอีกเพื่อดูว่าการปฏิบัติการของมันตอนที่เราโจมตีมันจะทำอะไรบ้างเราคิดว่าท่านซัมโปรยกับขเนยคงต้องไปรอพบคนของเราที่เก่าอีกคืนนี้ให้ปลือวายาเสวตไปสังเกตการที่เขตบ้านยวนด้วยและให้นำปลอยบันโทมไปสังเกตการที่ตลาดยวนซอนเตรียมซัมโดยสังเกตการที่เขตบ้านใต้ที่มีมวลชนของเราอยู่พวกที่ไปสังเกตการต้องพยายามอย่าเปิดเผยตัวเป็นอันขาดนะสำหรับการโจมตีให้เริ่มพร้อมกันตอนตี 3มีใครสงสัยอะไรหรือเปล่า การปฏิบัติการครั้งนี้นอกจากจะเป็นแผนล่อเสือจากถ้ำแล้วหัวหน้าขบวนการกู้ชาติกลุ่มอิสระยังมีแผนอย่างท่าทีศัตรูอีกด้วยว่าจะมีความพร้อมในการระวังป้องกันอย่างไรบ้าง เมื่อไม่มีผู้ใดสงสัยแผนการต่างๆจึงเริ่มขึ้นชุดปฏิบัติการที่ได้รับมอบภารกิจต่างพากันทยอยออกจากดงทึบตัดออกไปทางทิศที่ตนเองต้องการไปอย่างเงียบเชียบ งานนี้หัวหน้าใหญ่ไม่ได้ออกจึงได้แต่รอฟังผลการปฏิบัติอยู่ณที่เดิมบรรดาลูกน้องที่ต้องออกปฏิบัติการทั้งหมดมีถึง16คนเมื่อเหลือคนที่อยู่เฝ้าฐานลอยเพียง4คนความเงียบวังเวงจึงบังเกิดเสียงสัตว์ป่าที่แว่วมาให้ได้ยินนั้นช่วยขับกล่อมอารมณ์ได้ดียิ่งนักยามนี้คงไม่มีเสียงอะไรที่ไพเราะเท่ากับเสียงของป่าเป็นแน่ ในการออกปฏิบัติการทุกครั้งที่ผ่านมาในประสบการณ์ที่มีอย่างโชคโชนนั้นเชื่อเถิดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะใช้เป็นเครื่องยืนยันในความสำเร็จของครั้งที่กำลังจะทำในปัจจุบันได้เลยทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์การสู้รบนั้นมันมักจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเสมอการที่จะชนะหรือแพ้การที่จะประสบผลสำเร็จหรือล้มเหลวย่อมขึ้นกับการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต้องมีการแก้ไขสถานการณ์ที่ทันเวลาและถูกต้องการรุกรับตอบโต้หรือล่นถอยต้องดูตนเองและข้าศึกเป็นหลักทุกครั้งของการรบกระสุนนัดแรกคือสิ่งที่จะบอกได้ว่าแพ้หรือชนะสำเร็จหรือล้มเหลว เวลาผ่านไปเรื่อยพันตรีวันซาเลนนอนสูบยาเส้นมวนเองอย่างคนที่ใช้ความคิดโดยมีเด็กหนุ่มกำเซนนอนอยู่ข้างกายดูเหมือนกำเซนจะรู้ว่าในสมองของคนที่เป็นหัวหน้าขบวนการกู้ชาติขณะนี้กำลังเคร่งเครียดอย่างหนักใจนั้นอยากถามอยากคุยแต่ก็ต้องระงับความอยากรู้อยากเห็นเอาไว้บ่อยครั้งที่หัวหน้าขบวนการต้องก้มมองพรายน้ำที่นาฬิกาข้อมือบางครั้งมีการขยับตัวในท่านอนอย่างกระสับกระส่ายความคิดกำลังสับสนว่างานครั้งนี้จะลงเอยแบบใดกันแน่เหยื่อสังหารอย่างเหงียนวันมินไม่ใช่ของง่ายนักเชื่อได้ว่านักรบอย่างเหงียนวันมินมันก็ต้องมีฝีมือเหมือนกันดังนั้นงานนี้น่าจะยกให้พระเจ้าเบื้องบนเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินหรือลิขิตดวงชะตา เลยเที่ยงคืนไปแล้วเสียงหมาเห่าจากหมู่บ้านดังมาพอให้ได้ยินแว่วๆในบางครั้งหมามันจะเห่าตามวิสัยของมันหรือจะเห่าก็เพราะต้องพบกับคนที่พวกขบวนการกู้ชาติส่งเข้าไปก็ช่างมันเถอะคนอย่างหัวหน้าใหญ่ดูจะไม่สนใจนักเพราะใจนั้นเชื่อกว่าครึ่งเชื่อมั่นในความสามารถของลูกน้องตนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคพวกเขาแก้ไขได้อยู่แล้ว กำเซนไม่คิดถึงญาติพี่น้องของเจ้าบ้างเหรอ พันตรีวันซาเลนถามขึ้นแบบไม่รู้จะถามอะไร ไม่หรอกครับคำตอบของเด็กหนุ่มเป็นแบบซื่อๆที่ตรงกับความรู้สึกที่แท้จริง ทำไมเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมถึงไม่คิด หัวหน้าครับงานครั้งนี้ทำไมหัวหน้าใหญ่ไม่ให้ผมไปด้วยล่ะครับ นี่เป็นความสงสัยที่เด็กหนุ่มกำเซนอยากจะถามมานานแล้วแต่สู้ทนเก็บเอาไว้เพราะไม่อยากกวนใจคนที่เป็นหัวหน้าใหญ่ พันตรีวันซาเลนมองหน้าคนที่ถามโดยสายตาอ่อนโยนก่อนจะตอบ งานนี้มันต้องใช้คนประสบการณ์สูงหน่อยเพราะถ้าพลาดขึ้นมาจะแก้ไขไม่ได้ทำไมเจ้าอยากออกไปนักเหรอครับผมชอบงานแบบนี้ครับเอาละไม่เป็นไรงวดหน้าเจ้าได้ออกทำงานแน่ตอนนี้พยายามศึกษาไว้ก่อนอะไรควรทำอะไรยังไงการตัดสินใจน่ะสำคัญที่สุดรู้ไหมหากช้าหรือพลาดไปเพียงเสี้ยววินาทีมันอาจจะหมายถึงความพ่ายแพ้หรือความตายได้แล้วบางทีนะไอ้การตายนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่เฉพาะตัวคนเดียวที่ต้องตายเพื่อนร่วมงานอาจตายด้วยก็ได้อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจอะไรไปเลยเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีก็แล้วกันยังมีอีกหลายงานครับหัวหน้าใหญ่ กำเซนรับปากทั้งที่ใจนั้นอยากจะออกไปร่วมกับนักรบรุ่นพี่ให้ได้แต่ก็ต้องเชื่อฟังในคำสั่งที่หัวหน้าใหญ่แนะนำและสั่งการจึงต้องสงบปากคำเอาไว้